ครับผมก็เปรี้ยงกีฬาวันนี้นะครับก็มีข่าวคราวของวงการฟุตบอลมาฝากนะครับก็คือเรื่องของศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับก็มีการจับสลากแบ่งกลุ่มกันแล้วปรากฏว่าไทยเจองานหนักครับอยู่ร่วมสายกับสิงคโปร์แชมป์เก่ารวมถึงมาเลเซียนะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับหรือว่า เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันสิบสี่ ซึ่งจะฟาดแข่งกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบ ธันวาคมปลายปีนี้นะครับโดยมีเวียดนามกับสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพร่วมในรอบแรกล่าสุดมีการจับสลากแบ่งกลุ่มแล้วนะครับที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับผลปรากฏว่าทีมชาติไทยครับซึ่งว่างเว้นจากการเป็นแชมป์รายการนี้มาถึง สิบสอง ปีแล้วนะครับดูถูกจับไปอยู่ในกลุ่ม บี ครับร่วมกับแชมป์เก่าสิงคโปร์นะครับรวมถึงมาเลเซียรวมถึงอีกหนึ่งทีมนะครับ ก็คือทีมแชมป์ในรอบคัดเลือกส่วนในกลุ่ม เอ ครับมีเวียดนามฟิลิปปินส์นะครับอินโดนีเซียและทีมรองแชมป์ในรอบคัดเลือกนะครับโดยหลังการจับสลากนะครับคุณวรวีมะกูดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งเดินทางไปร่วมในพิธีจับสลากด้วยก็ระบุว่าตอนนี้ทุกทีมในอาเซียนมาตรฐานใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นไทยจะต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดขณะที่เรื่องของผู้ฝึกสอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ยังน่าจะเป็นคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณซิโก้เองจะต้องการคุมทีมต่อไปหรือไม่นะครับสำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะครับจัดแข่งขันมาแล้ว เก้า ครั้งสิงคโปร์ได้แชมป์ไปมากที่สุด สี่ ครั้งนะครับตามด้วยไทย สาม ครั้งขณะที่มาเลเซียกับเวียดนามได้ไปชาติละหนึ่งสมัยนะครับขณะที่ครั้งล่าสุดที่ไทยได้แชมป์ก็อย่างที่บอกไปนะครับต้องย้อนไปถึงปี สองพันสอง หรือว่า สิบสอง ปีมาแล้วนะครับโดยขณะที่การแข่งขันในครั้งที่แล้วนั้นไทยพ่ายกับสิงคโปร์ในรอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม สอง ประตูต่อสามครับ ไปต่อกันที่การแข่งขันเทนนิสกันบ้างครับก็เป็นรายการอุ่นเครื่องก่อนถึงศึก ยู เอส Open Grand Slam สุดท้ายของปีนะครับรายการนี้เล่นกันที่แคนาดาในรายการ Rogers Cup นะครับปรากฏว่ามีเรื่องพลิกล็อกครับเมื่อทางด้านของจอห์นอิสเนอร์มือสิบของเจ้าถิ่นพลิกล็อกตกรอบไปแล้วนะครับ ศึกเทนนิส เอ ที พี World Tour นะครับรายการ Rogers Cup ซึ่งเป็นรายการระดับมาสเตอร์ หนึ่งพัน ที่นครโตรอนโตครับประเทศแคนาดาเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในประเภทชายเดี่ยวรอบแรกนะครับปรากฏว่าอีวานโดดิชครับที่เห็นกำลังเสิร์ฟอยู่นี่นะครับเป็นนักเทนนิสชาวโครเอชาวโครเอเชียที่เพิ่งกลับมาแข่งขันเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากกระดูกซี่โครงร้าวจนต้องพักไปราวๆสามเดือนนะครับปรากฏว่าพลิกล็อกหวดเอาชนะจอห์นอิสเนอร์นะครับนักหวดเจ้าถิ่นไปสองต่อหนึ่งเซตหกต่อสี่ หกต่อเจ็ดไทเบรกสี่ต่อเจ็ดและก็หกต่อสามขณะที่คู่ที่เห็นนี่นะครับเป็นโจวินฟริดซองก้านะครับนักหวดชาวฝรั่งเศสเสื้อสีเขียวนะครับมือสิบสามของรายการเจอกับเอดูอาร์โรเซ่วัสเลงนะครับนักหวดเพื่อนร่วมชาติปรากฏว่าซองก้าออกสตาร์ทไม่ดีครับแต่ว่าสุดท้ายฮึดเอาชนะไปสองเซตรวดเจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสามแล้วก็หกต่อสอง หกต่อหนึ่งนะครับผ่านเข้ารอบสองได้สำเร็จ
Two sets to love, seven six, six one.
และทั้งหมดนี้ก็คือเปรี้ยงกีฬาประจำวันนี้นะครับคุณวรรณสิริคุณภูเนศนดินครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ